ZGMF-X42S Destiny Gundam เป็น mobile suit อเนกประสงค์สมรรถนะสูงที่กิลเบิร์ต ดูรันดัลประธานของแพลนได้สั่งสร้างโดยใช้อาวุธและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำที่สุดในยุคนั้นมาผสมผสานกันเป็น mobile suit ตัวเดียว โดยมอบหมายให้ชินอสึกะมาเป็นนักบินของ Destiny ตัวมันถูกออกแบบจากข้อมูลการรบของชินอสึกะ ออกแบบมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์การรบทุกรูปแบบด้วยชุดอาวุธที่หลากหลาย ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทดสอบครั้งแรกที่ ZGMF X56S Theta Destiny Impulse แม้ว่าจะมีการเอาชุดข้อมูลของชินมาสร้างหุ่นใหม่ให้เจ้าตัว แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในการสร้าง นั่นก็เพื่อให้ Destiny มีการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นและราบรื่น ในส่วนโครงเฟรมของ Destiny จึงมีการออกแบบให้มีข้อต่อที่มากขึ้น มันทำให้การเคลื่อนไหวของ Destiny ไหลลื่นเหมือนมนุษย์มากขึ้น และเนื่องจากวัสดุที่ทำนั้นทำจากวัสดุเดียวกันกับเกราะ Phase Shift มันจะมีความแข็งแรงทนทาน และก็จะมีประกายแสงอ่อนๆได้เมื่อมีการทำงานอย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากปัญหาบางประการมันเลยทำให้มันทำแบบนั้นไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหาจากการสร้างเนื่องจากมีการใส่อุปกรณ์ที่หลากหลาย มันจึงเป็นเหตุที่ทำให้มันไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหากปราศจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งทำให้มันผิดสนธิสัญญาณ Unit 7 ไปเต็มๆ ด้วยความตอแหลของกิลเบิร์ต ดูราดัลนั้นทำให้เขาเลือกที่จะปลอมแปลงเอกสารโดยเลขรหัสของ mobile suit จากรหัส A ที่เป็นรหัสของ mobile suit ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์เปลี่ยนเป็น S ที่เป็นรหัสของ mobile suit Second Stage Series แทน เทคโนโลยีต่างๆที่สำคัญใน Destiny อย่างแรกเกราะ VPS หรือ Variable Phase Shift เกราะ Variable Phase Shift เป็นรุ่นปรับปรุงของ Phase Shift Armor ซึ่งสามารถเปลี่ยนค่าความแข็งแกร่งหรือสีและการใช้พลังงานได้ แต่การเปลี่ยนสีนั้นก็จำเป็นต้องมีการตั้งค่าโปรแกรมก่อนเช่นเดียวกับของ Impulse เครื่องยนต์ Hyper Deuterium Destiny นั้นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Hyper Deuterium ซึ่งเป็นไฮบริดของเครื่องตัดปฏิกรณ์นิวเคลียร์กับระบบถ่ายโอนพลังงานลำแสงดิวเทเรียนทำให้มีพลังงานมากกว่าเครื่องยนต์นิวเคลียร์ปกติมาก อย่างไรก็ตามด้วยอุปกรณ์หลายอย่างที่ Destiny ใช้นั้นมันกินพลังงานสูงมาก ดังนั้นมันจึงประสบเหตุการณ์ที่ว่าพลังงานฟื้นฟูไม่ทันอยู่หลายครั้ง Neutron Jammer Canceller เนื่องจาก Destiny เป็นหุ่นรบที่มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์ มันจึงต้องมีอุปกรณ์ตัดสัญญาณของคลื่นรบกวนนิวตรอน ระบบขับเคลื่อนวอทัวลูมิแอร์เดิมทีระบบขับเคลื่อนนี้มีการติดตั้งไว้ใน GSX 401 FW Stargazer Gundam โดยรูปแบบของมันนั้นจะแตกต่างจากของ Stargazer ตรงที่ว่า โดย Destiny นั้นจะมีการสร้างแรงขับเคลื่อนออกมาอย่างเดียว โดยระบบนี้จะสร้างเอฟเฟกต์แสงที่เรียกว่า Wing of Light ออกมาด้วย เมื่อเปิดการใช้งานนั้นจะสามารถสร้างภาพติดตาได้ โดยจะใช้งานร่วมกับระบบ Mirage Conroy เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้กับ mobile suit โดยเฉพาะ MA ขนาดใหญ่ นอกจากนั้นภาพติดตาที่เกิดขึ้นมานี้ยังช่วยให้การล็อกเป้าหมายจากระบบดากูนทำได้ยากขึ้นอีกด้วย Mirage Colloid เดิมทีแล้ว Mirage Colloid เป็นระบบที่เคยปรากฏตัวตั้งแต่ CE 71 ในฐานะระบบล่องหนมาก่อน แต่แท้จริงแล้วมันมีความสามารถอย่างอื่นด้วย ซึ่งนอกจากล่องหนแล้ว Mirage Colloid ของ Destiny จะมีการเปิดใช้งานตอนใช้ Wing of Light เท่านั้น โดยจะกระจายอนุภาค Mirage Colloid ออกไปทำให้เกิดภาพติดตาที่ทำให้นักบินสับสนได้ และยังทำให้ DestinyGundam ยากต่อการจับภาพด้วยมอนิเตอร์อีกด้วย เรียกได้ว่าตัว Destiny นะมันผิดสนธิสัญญา Union 7 ไปเต็มๆ 3 กระทงเลยทีเดียวก็อย่างว่าแหละไอ้เจ้าตัวกิลเบิร์ตมันต้องการรักษาภาพลักษณ์คนดีนี่นะ ในส่วนอาวุธต่างๆที่มีการติดตั้งไว้ใน DestinyGundam อาวุธชนิดแรก MMI GU 26 17.5 มิลลิเมตร ซีวิสเป็นปืนกลต่อต้านวัตถุที่เป็น projectile ขนาดเล็ก เหมาะสมกับการกำจัดเครื่องบินรบ ขีปนาวุธ และ missile อาวุธชนิดที่ 2 beam rifle พลังงานสูง MABAR 73/S เป็น beam rifle ที่พัฒนาจาก beam rifle ของ Impulse Gundam ถือว่าเป็นอาวุธระยะกลางของ DestinyGundam ด้วยความที่ว่ามันมีการใช้งานผ่านเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ beam rifle นี้จึงมีพลังยิงและอัตรายิงที่เหนือกว่า Impulse อย่างมาก และเมื่อไม่ได้ใช้งานจะสามารถเก็บไว้ที่กระโปรงหลังได้ อุปกรณ์ชิ้นถัดมา Anti Beam Shield เป็นโล่เคลือบสารป้องกันลำแสงขนาดเล็กที่สามารถขยายได้ ติดตั้งที่ตัวแขนซ้ายของ DestinyGundam สามารถขยายออกเพื่อเพิ่มระยะป้องกันได้ นอกจากนั้นยังสามารถใช้ร่วมงานกับตัว Beam Shield ได้อีกด้วย อุปกรณ์ชิ้นถัดมา MX 2351 Solidus Fulgore Beam Shield Generator เป็นอุปกรณ์กางสนามพลัง Beam Shield ที่ติดตั้งไว้ที่หลังมือของ Destiny ข้างละ1ตัว อุปกรณ์ชิ้นนี้จะสร้าง Beam Shield ที่สามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพและลำแสงได้ โดยการป้องกันของมันเพียงอันเดียวก็สามารถป้องกัน Super Skewer ของ Destroy Gundam ได้แล้ว นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้งานพร้อมกันเพื่อสร้าง Beam Shield ขนาดใหญ่ขึ้นได้ อาวุธชิ้นถัดมา MMI X340 Palma Fiocina Prime Beam Cannon Palma Fiocina ก็คือปืนใหญ่ลำแสงขนาดเล็กติดตั้งไว้ที่ฝ่ามือของ Destiny ทั้งสองข้าง ออกแบบมาใช้เพื่อในการต่อสู้ระยะศูนย์ เมื่อใช้งานแล้วจะยิงลำแสงสีฟ้าออกมาที่ฝ่ามือซึ่งมีอำนาจทำลายสูงมาก แต่มีข้อระวังก็คือไม่ควรเอาไปนับ beam saber ตรงๆนะจ๊ะ มาในส่วนอาวุธชิ้นถัดมา RQ M60F Beam Boomerang Flat 8 2 อาวุธชนิดนี้คือ beam boomerang รุ่นปรับปรุงที่มาจาก Cross Impulse Gundam โดยมีการติดตั้งระบบดากูนเวอร์ชันเรียบง่าย เพื่อให้สามารถวกกลับหรือเบี่ยงวิธีได้ ความสามารถความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใช้เป็นดาบลำแสงได้ ซึ่งจะมีใบมีดลำแสงที่ยาวขึ้น แต่เจ้าตัวไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้ในอนิเมะให้เห็นเลย อาวุธชนิดถัดมา M2000GX High Energy Long Range Beam Cannon เป็นปืนใหญ่อนุภาคสูงที่พัฒนาจากเคเบิลลอสของ Blast Impulse โดยการยิงหนึ่งครั้งสามารถจม mobile suit หรือเรือประจันบานได้ในทันที แม้กระทั่งเกราะเฟมโตเอง หากโดนยิงเข้าจังๆ ก็มีสิทธิ์แตกได้เช่นกัน และเนื่องจากมันใช้เครื่องยนต์ของไฮเปอร์ดูเทเลียน มันจะมีอัตราการยิง กำลังยิง และระยะยิงที่สูงกว่า Blast Impulse ในเวลาที่ไม่ได้ใช้งานจะถูกพับเก็บที่ backpack ด้านซ้าย อาวุธชิ้นถัดมา MMI 714 ดาบลำแสงต่อต้านเรือรบอาราไน ดาบนี้มีการออกแบบมาจากแพ็กซอสของ Sword Impulse โดยมีการเอาอาวุธหลักแพ็กซอสจาก Excalibur มาปรับปรุง ซึ่งลักษณะการใช้งานและพลังทำลายก็เท่ากันทุกประการ อาราไนมีการพัฒนาปรับปรุงให้มีการเก็บได้ง่าย โดยเวลาที่ไม่ได้ใช้จะเก็บที่ backpack ด้านขวา นอกจากนั้น Destiny ก็ยังมีรุ่นปรับปรุงด้วย โดยปรากฏตัวใน BCE 75 ก็คือ ZGMF/A42S Destiny Gundam Spec 2 DestinyGundam Spec 2 เป็นรุ่นปรับปรุงของ ZGMF X42S Destiny Gundam โดยมีการนำมาซ่อมแซมและปรับปรุงอย่างลับๆ โดยเอลิกาซีบอน จากคำสั่งของคางาริยูระอัสฮา นั่นก็เพื่อเตรียมไว้รับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยมีการแก้เลขรหัสให้ถูกต้องโดยเพิ่มเติม /A เพื่อให้ทราบชัดเจนว่ามันใช้พลังงานนิวเคลียร์แทนรหัสเดิมที่ไอ้เจ้าดูเรนดอลมาสตอ เนื่องจากรูปแบบการต่อสู้ของชีนั้นใช้พลังงานของคุณอย่างมากทำให้เมื่อมีการปรับปรุงแล้วจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่แก้ไขจำนวนมาก ตัวอย่างเช่น อย่างแรกที่มีการปรับปรุงก็คือจอแสดงผลที่เปลี่ยนเป็นจอแสดงผลแบบ 360 องศาเพื่อให้มีทัศนวิสัยที่ดีขึ้น อย่างที่ 2 ก็คือมีการเปลี่ยนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิชชั่นรุ่นใหม่ที่ให้พลังงานมากกว่าเดิมมาก ส่งผลให้มันจะมีสีที่แตกต่างกันตอนเปิด Variable Phase Shift โดยเป้าหมายหลักๆ ก็คือทำให้ไม่เกิดอาการพลังงานขาดช่วงในระหว่างการต่อสู้ นอกจากนั้นก็ยังมีการเพิ่มเติมในส่วนหัวของ Destiny ด้วย โดยมีการติดตั้งตัวจ่ายพลังงานดิวเทเรียม เพื่อสามารถปฏิบัติการควบคู่กับ Impulse Spec 2 ได้ด้วย พลังงานที่ได้จากเตาปฏิกรณ์นั้นมันมี output ที่สูงมากทำให้แม้แต่กระทั่งจะมีการโอนถ่ายพลังงานไปที่ Impulse Spec 2 แล้ว ก็ยังสามารถฟื้นฟูพลังงานกลับมาใช้งานได้เต็มที่ในเวลาไม่นาน และด้วยพลังงานส่วนเกินนี้ หากทำงานเต็มที่ส่วนข้อต่อของ DestinyGundam Spec 2 มันจะเกิดแสงสีแดงออกมาตอนทำงาน ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นในตอนที่เป็น Destiny รุ่นดั้งเดิม เนื่องจากตัวเดิมนั้นมันมีพลังงานไม่พอนั่นเอง จากข้อมูลบางส่วนนั้น Destiny Spec 2 มีการปรับปรุงส่วนกระจายอนุภาคมิลัดคาลอย เปลี่ยนมาใช้อนุภาคดูฟซึ่งอนุภาคนี้มันมีประสิทธิภาพและกระจายอนุภาคได้ดีกว่า จึงสามารถสร้างภาพเสมือนตัวจริงได้เป็นจำนวนมาก และถึงผู้กำกับอย่างอาจารย์ฟุกุดะแกจะบอกว่านี่คือการโจมตีจากช่วงเวลาหนึ่งยังไงล่ะ ก็ตามทีนะ แต่เราก็รู้ว่าหลังๆจากที่ภาคฟรีดอมสำเร็จแกดูดีใจมากเป็นพิเศษก็เลยอาจจะพูดเว่อร์ๆไปนั่นแหละนะ ในส่วนอาวุธนั้นก็จะมีการเพิ่มเติมมาเพียงชิ้นเดียวก็คือ ปืนเรลกันรุ่นต้นแบบ Type 35 ตัวปืนนี้เป็นปืนเรลกันรุ่นต้นแบบของ mobile suit สังกัดคอมพาสนั่นก็เพื่อรับมือกับเกราะเฟมโตที่ต่อต้านลำแสง ถูกเก็บไว้ที่กระโปรงหลังเมื่อไม่ได้ใช้งาน ในกรณีของ Destiny นั้นเจ้านี่แทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ เนื่องจากเดิมทีแล้วตัว Destiny ก็มีอาวุธไว้เจาะเกราะเฟมโตอยู่แล้ว ก็จัดว่าเป็นอาวุธที่น่าสงสารชิ้นหนึ่ง และก็ไม่ต้องไปหาในเนื้อเรื่อง เพราะไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวนั้นเอาไปทิ้งตอนไหน มาในส่วนอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมของ Destiny และ Destiny Spec 2 ก็จะมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือ A-GXQ 754/V2 ชุด Silhouette ชุด Silhouette เป็น Silhouette Pack ที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับ Destiny ตั้งแต่แรก แต่ไม่ได้ถูกใช้งาน เนื่องจากมีความกังวลในตอนพัฒนาว่าจะสามารถใช้อุปกรณ์นี้อย่างปลอดภัยได้หรือเปล่า ซึ่งตัวอุปกรณ์นี้หากพูดให้ถูกก็คือมันคือ railgun ขนาดใหญ่ประเภท Bunker Buster และเนื่องจากมันไม่ได้ใช้พลังงานของตัว Silhouette โดยตรง การยิงแต่ละนัดมันจะกินพลังงานของหุ่นล้วนๆ และมีการกินพลังงานที่สูงมาก ทำให้ mobile suit ธรรมดานั้นไม่สามารถใช้ชุด Silhouette อย่างต่อเนื่องได้ และต่อให้เป็น Destiny เองก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องการยิง โดยทุกครั้งที่ยิงมันจะเกิดความร้อนมหาศาลทำให้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนลำกล้องใหม่ทุกครั้งทำให้การยิงมันถูกจำกัดไว้โดยปริยาย ในการติดตั้ง backpack ชิ้นนี้จะมีการเพิ่มเซ็นเซอร์ส่วนหน้าอกเพิ่มเติม และก็มีการเพิ่มช่องยิงขีปนาวุธเพื่อป้องกันตัว นอกจากนั้นก็ยังเพิ่ม booster ขนาดใหญ่ที่ขาเพื่อรักษาสมดุลในการยิงและเพิ่มความเร็วของตัว unit ในการติดตั้งชุด Silhouette นั้น Destiny จำเป็นที่จะต้องถอดที่เก็บอาวุธอย่าง Allow Knight และ High Energy Long Range Beam Cannon ออก นอกจากนี้เมื่อไม่ได้ใช้งานแล้วชุด Silhouette สามารถปลดออกและรวมตัวกันใหม่ในรูปแบบยานรบสนับสนุนที่ทำงานได้อัตโนมัติด้วย ZGMF-X42S Destiny Gundam เป็น mobile suit รุ่นใหม่ล่าสุดและล้ำหน้าที่สุดของซาฟในช่วงพันธมิตรแพนครั้งที่ 2 ถูกมอบให้กับชินอาสึกะโดยประธานสภาซาฟกิลเบิร์ตดูเรดัลผลงานของ Destiny นั้นมีมากมายตั้งแต่การแทงอก Groove Ignite ของอัตลันแต่ไม่ตายเพราะเขาผิดอยู่ที่พุง รวมถึงยังมีส่วนในการบุกฐานเฮเวนเบดในการปฏิบัติการแลกนาล็อก นอกจากนั้นก็ยังมีส่วนร่วมในการบุกโจมตีออฟและตัดแขนซ้ายของอาคาซึกิ ที่ขับโดยนักบินที่ธรรมดาธรรมดาอย่างคาคาริได้ ก่อนที่จะถูกสไตรฟรีดอมไล่กลับบ้านจากปัญหาที่พลังงานฟื้นฟูไม่ทัน ต่อมาชินและเดสตินีได้กลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้งพร้อมกับเลซาบาเรลที่มาพร้อมกับกันดั้มในตำนานเลเจนด์กันดั้มเพื่อต่อสู้กับสไตรฟรีดอมแต่ชินกลับโดนโจทย์กล่าวอย่างอัสลันเข้าขัดขวาง และก็โจะมือขาดไปสร้างบาดแผลทางใจให้กับน้องไปหนึ่ง damage หลังจากที่กลับสู่อวกาศเพื่อทำภารกิจต่อเดสตินีได้สร้างผลงานอีกครั้ง แต่การถูกส่งไปโจมตีสถานีควบคุมบนดวงจันทร์ โดยเป็นตัวล่อเป้าซื้อเวลาให้ลูน่ามาเรียแทรกซึมเข้าไปทำลายศูนย์บัญชาการใหญ่ของศัตรูข้างในได้ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของสงครามพันธมิตรแพนครั้งที่2 เดสตินีได้เข้าต่อสู้กับ Infinite Justice หลังจากที่ Justice ทำให้ Force Impulse ของลูน่ามาเรียเสียหายหนัก น้องโบจึงเกิดอาการหัวร้อน เอามือไปรับ Beam Saber เอาขาไปรับดาบที่หน้าแข้ง ส่งผลให้เจ้าตัวพ่ายแพ้ยับกับ Infinite Justice และร่วงลงบนพื้นดวงจันทร์ หลังสงครามพันธมิตรแพนครั้งที่2 Destiny ถูกเก็บกู้จากออฟ โดยส่งมอบให้กับเอริกาซีมอน เดิมทีแล้วหลังจากซ่อมมันยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่หลังจากที่สไตฟรีดอมถูกขโมยไป คางเอริจึงมีคำสั่งให้ปรับปรุงและเตรียมการเผื่อกรณีฉุกเฉิน พร้อมกับ Impulse Spec 2 ที่โรงเก็บใต้ดินที่เกาะอากาซากิ เนื่องจากเตาปฏิกรณ์เดิมไม่สามารถจ่ายพลังงานให้ Destiny สามารถใช้งานได้เต็มกำลังเลย มันจะมีการปรับปรุงจากช่างของออฟและก็มีการเพิ่มเติมอุปกรณ์สำหรับจ่ายพลังงานเพื่อทดแทนยานมินาวาที่จมไปในสงครามพลังครั้งที่ 2 ด้วย นั่นทำให้ Destiny เป็น unit ที่เอาไว้ทำงานคู่กับ Impulse ไปโดยปริยาย Destiny ถูกโหลดขึ้นยานมิลเลนเนียมไปพร้อมๆกับ Impulse และ Strike Freedom Type 2 ในวิกฤตการณ์ต่อสู้กับ Foundation ทดแทน Immortal Justice ที่ถูกทำลายไป โดยชินได้บอกว่า Justice มันกาก และรับหน้าที่ในการคุ้มกันยานมิลเลนเนียม เหตุที่ไม่มีการนำมาใช้ก่อนนั้น เพราะเดิมที Foundation ไม่ได้ละเมิดสนธิสัญญา ดังนั้น Compass จึงจำเป็นที่จะต้องเล่นตามเกม แต่หลังจากที่อีกฝ่ายละเมิดสนธิสัญญาโดยการใช้เลเควียม ทางคอมพาสกับออฟจึงจัด combo ชุดใหญ่ละเมิดสนธิสัญญาชุดสุดคุ้มให้ แล้วก็ไม่ต้องถามว่าละเมิดกี่อย่าง เพราะมันละเมิดเกือบทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่านะ มึงเริ่มก่อนเองนะ ระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับ Foundation Destiny Spec 2 ที่ขับโดยชิน ได้สำแดงอภินิหารของน้องชินออกไปให้เห็น ซึ่งจัสติสมันทำไม่ได้โว้ย และทำลายกองยานของซาฟและกลุ่ม Foundation จนเละเทะ รวมถึง mobile suit ที่เข้าร่วมกับพวกทรยศได้ด้วย โดยไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้แบบเต็มกำลังซะด้วยซ้ำไป หลังจากนั้น DestinyGundam ก็ได้เข้าต่อสู้กับ NOG MF4 ลูโดล่าของ Black Knight Squad จำนวน 4 ตัว โดยใช้ภาพติดตาลวงให้ฮิลดาเข้าไปปิด job ลูโดล่า 1 ตัว ส่วนอีก 3 ตัวนั้น Destiny เป็นคนเก็บเรียบแบบ triple kill สำแดงให้เห็นว่า Destiny มันเทพไม่เหมือน Justice ยังไงล่ะ หลังจากนั้นก็ได้รับคำสั่งให้จัดการกับเลเควียม โดยเจ้าตัวได้ใช้งานซุดซิโลเอตแล้วก็ยิงเลเควียมทิ้งด้วยเร็วการของซุดซิโลเอตทำให้เลเควียมนั้นถูกทำลายอีกครั้ง โอเคสำหรับเรื่องราวของ DestinyGundam และ DestinyGundam Spec 2 ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าอะไรหน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ